บทที่7 11, จ็ดถึงสิบอสามจุอิติปิโสภะควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกัิธูอันุตโลปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุษสานางพุทโธภะควาติสวากขาตพรภะควตาทมโมสันทิติโกอากาลิโกเองหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตาริปุริสายุคานิสัทธปุริสปุคาลาเอสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนโยอัญชลีกรลนิโยอนุตตรังปุญญาเขตตังโลกสสาติ จินดามณีปิยังมันดังยะสาธาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอหังปะโพตันจะมหาลาชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัดชังทัสมิงกินเนวาทตตาปียังกันตังสาลีปุโตภะวันตุเม สิทธิลาพังชนาในเยมณีจินดาปียังจะทะนางสัพเพชนาระหูชนาปียังมะมะสักกัตาวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวะลังหีตังเทวะมนุษานังพุทธเตเชนะโสธินานัสันตุปัตวาเสบสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวาธรรมรัตนางโอสะทังอุตมังวรังปะลิลาหูปะสัมนางธรรมเตเชนโสโธทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพระยาวูปะเสนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนางโอสะทังอุตมังวรังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังฆเตเชนโสโธทินานัสสันตุปัทวาสัพเพ โลคาวุป,ปะสะเมนตุเตลักี่สอบอิติปิโสภะควาอราหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตรโรปุริสธรรมมาซาลธิสัทธาเทวมนุษยานังพุโทโธภะควาติ สวะคาโต้ภควตาธโ ername, สรรม tha, สมันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโต้สาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโต้สาวกะสังโฆยายะปฏิปันโนภควโต้สาวกะสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภควโต้สาวกะสังโฆ ยาติทางจัตตารีปุริสายุคานีอัฏฐาปุริสปุขคละเอสะปะกวตโตสาวกสังโคอาหุเนโย ο, ปาหุเนโยภักทักขิเนโย ο, อัญชลีการณีโย ο, อนุตรังปุญญาเขตตังโลกาสาติจินดามณีปียังมันดังยาสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอะหัง ปะโพตันจะมหาราชาตาวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปิเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจช,ชังทัศมิงกินเนวาปัทตตาปียังกันตังสาลีปุตโตสภะวันตุเมสิทธิลาพังชนานสิทธิลาพังชน,น,นะเยมณีจินดาปียังจะ ะนังสัพเพชนาระหูชนาปิยังมะมะสักกัตวาพุทธรลตตังโอสะทางอุตมังวรังหิตังเทวะมนุษานังพุทธะเตเชนะโสทีนานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปัสะเมนตุเตสักกัตวาธรรมะตาลนังธรรมะัตตานังโอสะทงอุตมังวรัง ปลิลาหูปะสะมะนังธรรมเตเชนะโสตินา,น,านัสสันตุปัทวาสาเพพระยาวูปะเมนตุเตสักกัตวาคลรณะสังฆะละตะนังโอสะทางอุตมังวรังอาหูเนยยังปาหูเนยยังสังฆเตเชนะโสตินา,น,านัสสันตุปัทวาสาเพโลคาวูปะเสมนตุเต อิติปิโสภะควาอรหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลพุริสธรรมะซาราทีสัทธาเทวมนุษย์านังพุโทพธโธภะควาตีสวากขาโตภะควตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตังเวทิตาโพวินยูหติ สุปฏิป ano, a, a, no, a, io, ันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติทางจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสัปปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยป้าหุเนโย ทักขิเนยโยอันชลีกระนีโยอนุตรังบุญญาเขตตังโลกาซาติจินดามณีปียังมันดังยาสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโพสัตถุโนทีปังกาเลเทโว สุปโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวะทตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพระเขาวันตุเมสิทธิลาพังชนาะ,นะเยมณีจินดาปิยังจากท่านังสัพเพชนาะพระหูชนาปิยังมะมะสักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุษสานัง พุทธเตเชนะโธกินานิสันตุปัตวะสัพเพทุกขาววูปะสะเมนตุเตสัคกกตวาธรรมารัตนังโอทะโอสะทางอุตมังวรังปะลีลาหูปสัสสมมานังธรรมะเตเชนโสโธินานัสสันตุปัตวาสัพเพพระยาวูปะสสัน สเมนตุเตสักกัตวาคลาตตะคาสังฆรัตนางโอสะโอสะถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานัสันตุพัทวาสับเปสับเพโลคาวูปะสะเมนตุเต